สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ameena Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น random นะคะ เป็น random ประจำสัปดาห์นะ เป็นคลิปที่เราจะเช็คพลังงานนะคะ ของคุณและก็ของเขาคนนั้นประจำสัปดาห์ EP ที่ 2 นะคะ จะมีไพ่อยู่ 2 กองนะคะ ไม่ได้เลือกกองไพ่นะ แต่จะเป็นไพ่ที่เช็คพลังงานเขากับคุณนะคะ โดยที่กองข้างบนนะคะ กองแรก เราจะเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะเช็คพลังงานของเขา ซึ่งการเช็คพลังงานของคุณเนี่ยมันก็จะเป็นการเช็คด้วยว่ามันตรงกับที่คุณเข้ามาดูไหมพลังงานตรงกันไหมนะคะ อาจจะมีบางส่วนที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ ถ้าเกิดคุณดูแล้วมันไม่ตรงไม่ใช่ก็ไม่ต้องดูต่อก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดมันตรงมันใช่คุณก็สามารถดูต่อได้นะคะ หรือถ้ามันไม่ตรงแต่คุณอยากจะฟังเล่นๆ ฟังสนุกๆ ฟังเพื่อความบันเทิงก็สามารถดูได้เนาะ โอเคค่ะ random นะ เราจะเช็คพลังงานคุณและเขาใน EP ที่ 2 ประจำสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเริ่มที่พลังงานของคุณก่อนนะ ขอเช็คพลังงานของผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้ที่มีต่อเขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงนะคะ ว่าตอนนี้พลังงานของคุณที่มีต่อเขาเป็นยังไงนะคะ ขอเช็คพลังงานของผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ที่มีต่อเขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงนะคะ ว่าตอนนี้พลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที จะเปิด 5 ใบนะ The Star 5 ใบนะคะ The Star พลังงานคุณที่มีต่อเขาคนนั้น ขอ 5 ใบนะคะ โอ้ 9 ดาบ 4 ไม้ คิงถือดาบ Chariot อ้าว ชอบเหินฟ้าอีกอะ ขยายอย่างละใบพอนะ เด็กถือเหรียญ Temperance Queen ถือไม้ สองเหรียญ 10 เหรียญ ไพ่ใต้สำรับ The Sun โอเค พลังงานของผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้ที่มีต่อเขาคนนั้นนะคะ คุณรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้กับเขาคนเนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความหวังเนาะ มีความหวังที่จะมองไปข้างหน้า มีความหวังถึงอนาคตของวันข้างหน้านะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่กำลังเริ่มต้นอย่างจริงจังนะคะกำลังเริ่มต้นอย่างจริงจังเนาะ โอเค จริงๆแล้วเรื่องเนี้ย ความสัมพันธ์เนี้ย กับเขาคนนั้นที่คุณรู้สึกเนี่ย มันก็มีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเครียดกังวลใจ แล้วก็หนักใจอยู่นะคะ แต่คุณก็ได้พยายามปรับอารมณ์ตัวเอง ปรับตัว ปรับสมดุล ปรับหลายๆอย่างในเรื่องของความเครียดนั้นนะคะ คุณก็ไม่ได้เอาตัวเองจมดิ่งกับความเครียดนั้นทีเดียว มันมีค่ะ มันมีเรื่องให้คุณเครียดอยู่กับเขาคนนั้นนะ แต่คุณก็พยายามจะปรับอารมณ์ตัวเองให้ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ให้ความรู้สึกถึงความมั่นคง คุณรู้สึกกับเขาเนี่ยคือค่อนข้างจะมั่นคง ในที่นี้อาจจะเป็นระยะทางไกลได้นะคะ เป็นรักทางไกลได้นะ ก็คืออยู่คนละที่นะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งก็เป็นเรื่องของความรักที่มีความแตกต่างกันในเรื่องของเชื้อชาติ ศาสนา <coughs> ภาษาวัฒนธรรม หรือมีทัศนคติอะไรที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของรักที่มีระยะทางไกลก็ได้นะคะ ในเรื่องราวของที่คุณมีให้กับเขาเนี่ย ความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขา พลังงานคุณเนี่ย มันมีความหวัง มันมีความจริงจังอยู่ในนี้ แต่มันก็มีเรื่องราวที่คุณเครียดอยู่ แต่มันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ การที่คุณได้ทำงานในความสัมพันธ์เนี้ย การที่คุณยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ มันให้ความรู้สึกที่มั่นคงนะ <coughs> แต่ตอนนี้ด้วยความที่อาจจะอยู่ไกลกันก็ได้เนาะ มันก็บางช่วงเวลาก็จะมีการที่ให้ความสำคัญกันลดน้อยลงไปบ้างนะคะ บางทีคุณก็พอมันมีเรื่องให้เครียดมากๆ หรือว่ามีเรื่องอะไรที่มันไม่สบายใจอย่างเงี้ย บางทีคุณก็เงียบๆไปบ้างเหมือนกันนะ คุณก็ไม่ได้เอาตัวเองไปโฟกัสกับเขาขนาดนั้นนะคะ ในบางครั้งบางคราวนะ เพียงแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณมีความรู้สึกให้กับเขาที่มันมีความหวัง มันมีความหวังที่จะมองไปในอนาคต แต่ว่าถ้ามันมีเรื่องอะไรที่มันเครียดๆบ้างอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะมีบางครั้งก็เงียบๆจากเขาไปบ้างเหมือนกัน หรือว่าไม่ได้โฟกัสที่เขาบ้างนะคะ เวลาที่มันมีเรื่องราวที่ความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความเห็นไม่ลงรอยกัน ในความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขานั้นคือคุณ คุณรู้สึกคุณแฮปปี้มาก คุณมีความสุขมากในเวลานี้ เวลาที่คุณนึกถึงเขานะคะ อันนี้ก็คือพลังงานของผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ถ้าใครที่มีพลังงานตรงหรือมีส่วนที่ตรงก็ดูต่อได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเช็คพลังงานของเขาคนนั้นกันนะ ที่มีต่อคุณนะ แต่ถ้าเกิดไม่ตรงแต่ว่าอยากจะลองฟังเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อ่ะทีนี้เราจะมา เช็คพลังงานของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณนะคะว่า ขอเช็คพลังงานของเขาคนนั้นคนที่เราถามถึงคนที่ผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นึกถึงนะคะว่าตอนนี้พลังงานของเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที ขอเช็คพลังงานของเขาคนนั้นนะที่มีต่อคุณนะคะ ที่มีต่อผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะว่าตอนนี้พลังงานของเขาเป็นยังไงนะคะ โอ้โอ้ โอ้หนึ่งเหรียญมา หนึ่งเหรียญ โอ้โห ฮะ Devil มา พลังงานคุณ พลังงานเขาที่มีต่อคุณนะ Strength The Sun สามถ้วย อ่ะ ขยายอย่างละใบนะ The Moon The Moon โอ้ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ King of Cup Queen of Swords สี่ไม้ก็มา โอ้โห Empress มาค่ะ เอา Lover ใต้สำรับเป็น Lover เนาะ เขารู้สึกถูกอกถูกใจคุณมาก เขารู้สึกพิเศษกับคุณนะคะ พิเศษกับคุณมาก คุณคือ คุณคือ number one ในใจเขานะ เพียงแต่ว่าตอนนี้สถานะพวกคุณยังเป็นสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ แต่ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณเนี่ย พลังงานที่เขามีให้กับคุณเนี่ย คือเขาคิดถึงคุณอะ เขาอยากจะเริ่มต้นแบบจริงจังกับคุณถึงแม้เขาจะไม่แน่ใจนะคะ อาจจะเป็นการที่ความสัมพันธ์ของพวกคุณมันเพิ่งเริ่มต้นจริงแบบจริงจังนะ คือคุณอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือว่า รู้จักคบหากันมาก่อนหน้านี้แบบเป็นเพื่อนเป็นผู้คนที่ทำงานหรืออะไรเงี้ยค่ะ คือไม่ได้เริ่มต้นคบหาในเชิงของแฟนหรือคู่รักเนี่ยตั้งแต่แรก แต่ว่าการมาเริ่มต้นในความรู้สึกของ คนพิเศษเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นนะคะ เขา รู้สึกเริ่มต้นอย่างจริงจัง ถึงแม้เขาจะไม่แน่ใจว่าในการเริ่มต้นครั้งนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ แต่เขาก็ตั้งใจจะเริ่มต้นแบบจริงจังเลยนะ เพราะเขาคิดถึงคุณนะเขาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ คุณในสายตาของเขาคือคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เป็นคนเสน่ห์ เป็นคนเก่ง มีความเด็ดขาด แล้วเขารู้สึก เวลาเขานึกถึงคุณเขามีความสุขอะเขามีความสุข เขารู้สึกกับคุณนี่มั่นคงเลยนะ เป็นความรู้สึกที่มั่นคงนะคะ สี่ไม้ขึ้นมาเหมือนกันเลยเนาะ เขารู้สึกมั่นคงกับคุณนะ แล้วก็ ความรู้สึกเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่พิเศษกว่าคนอื่นทั่วไปแน่นอนนะคะ แล้วเวลาพูดถึงความรู้สึกที่ว่าพิเศษเนี่ย คุณคือ number one เลย คือคนที่อยู่ในใจเขาที่โดดเด่นในใจเขาเลย นะคะ จริงๆเขาก็เป็นคนที่โดดเด่นในใจคุณเหมือนกัน เขาเป็น the star ของคุณ แต่คุณเนี่ยเป็น Empress ของเขาเลยนะ แล้วใต้สำรับ Lover เขารู้สึกพึงอกพึงใจคุณมาก ขอใช้คำนี้เนาะ รู้สึก in love อะ เวลาเขาอยู่กับคุณเขาก็จะรู้สึกหวั่นไหว ใจบาง <laughs> วูบวาบนะคะ ให้ความรู้สึกที่เป็นพิเศษ แล้วเขาตอนนี้เขากำลังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ หมายความว่าเขาคิดถึงคุณอยู่นะ ตอนเนี้ยเนี่ยที่ตอนเช็คพลังงานเนี่ยเขาคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย คุณเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ในความรู้สึกของเขามาก แต่ว่า ในความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ย มันก็มีความเด็ดขาด ความเด็ดขาดความชัดเจนอะไรบางอย่างที่เขาก็ บางทีเขาก็เกรงเกรงอยู่บ้างเหมือนกันนะ เออเขาก็เกรงเกรงอยู่บ้าง แต่คุณก็ทำให้เขารู้สึก happy มีความสุข เขารู้สึกมั่นคงในความรู้สึกที่มีต่อคุณมากๆนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานที่มี กับคุณนะ ที่เขาคนนั้นมีให้กับผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะสำหรับการเช็คพลังงานของคุณและเขาใน EP ที่ 2 ในคลิปนี้นะคะ